Hello everyone, I am Teacher May. Welcome to English class. วันนี้เราอยู่ใน unit ที่ 1 นะคะ At School EP ที่ 3 ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ไปที่หน้าที่ 7 ค่ะ เด็กเปิดมาที่หน้า 7 แล้วนักเรียนมาดูที่หัวข้อที่ 6 นะคะ หัวข้อที่ 6 เนี่ยโจทย์เขาบอกว่า read John's timetable ให้นักเรียนอ่านตารางสอนของเด็กชายจอห์นค่ะ แล้วให้เขียนว่าถูกหรือผิด ก่อนอื่นเลยนะคะ นักเรียนเรามาดูที่ตารางสอนของเด็กชายจอห์นกันก่อนเลย ก็จะมีด้านบนสุดสีแดงๆนะคะ ก็จะมีเวลาใช่ไหมคะ แล้วช่องแรกที่เป็นสีเหลือง ชมพู เขียว ส้ม แล้วก็ฟ้า ก็จะเป็นวันต่างๆ วันจันทร์ก็จะเป็นสีเหลือง ถูกไหมลูก วันอังคารสีชมพู ถูกไหมคะ Wednesday วันพุธก็จะเป็นสีเขียวนะคะ Thursday วันพฤหัสก็จะเป็นสีส้ม และสุดท้าย Friday วันศุกร์ก็จะเป็นสีฟ้านั่นเองค่ะ แล้วนะคะจะตอบเป็นยังไงนั้น เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ เด็กๆมาดูโจทย์พร้อมกันเลย โจทย์เขาบอกว่า John เนี่ย has got maths on Monday เรียนวิชาคณิตศาสตร์วันจันทร์ On Tuesday เรียนวันอังคารด้วย Thursday วันพฤหัสบดี และวัน Friday ก็คือวันศุกร์ด้วย เด็กๆดูสิคะว่ามีวิชา Maths วันจันทร์ วันอังคาร วันพฤหัส แล้วก็วันศุกร์ไหม จากโจทย์ข้อที่ 1 นะคะ เขาบอกว่าจอห์นเนี่ยเรียน Maths วันไหนบ้าง วัน Monday Tuesday Thursday แล้วก็ Friday ตามที่คุณครูวงไว้ให้แล้วใช่ไหมคะ สรุปเนี่ยจอห์นเรียนครบทั้ง 4 วันเลย แสดงว่าโจทย์ข้อนี้คือถูกต้อง ถ้าถูกต้องให้นักเรียนเขียนตัว T นะคะ ตัว T ภาษาอังกฤษนะลูก ตัว T แบบนี้นะคะ ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมหลังข้อที่ 1 ได้เลยค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ โจทย์เขาบอกว่า John has got an IT at 2:30 on Tuesday เขาบอกว่าจอห์นเนี่ยเรียนวิชา IT เวลาบ่าย2โมงครึ่งของวันอังคาร เพราะฉะนั้นเด็กๆไปดูวันอังคาร วันอังคารสีอะไรลูก ถูกต้องแล้ววันอังคารสีชมพูเด็กๆไปหาเวลาบ่าย2โมงครึ่งสิว่าจอห์นเขาเรียนอะไร เด็กๆดูนะคะบ่าย2โมงครึ่งของจอห์นวันอังคารเขาเรียนวิชา Music ก็คือวิชาดนตรีนะคะ แต่โจทย์เขาบอกว่าเขาถามถึง IT ใช่ไหมลูกแสดงว่ามันไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นข้อ 2 เนี่ยผิดแน่นอนพอผิดปุ๊บเนี่ยให้นักเรียนนะคะเขียนตัว F F ภาษาอังกฤษนะลูกตัว F ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมท้ายข้อ 2 ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่ 3 โจทย์เขาบอกว่า John has got four PE lessons เขาบอกว่าจอห์นเนี่ยเรียนวิชา PE ก็คือวิชาพละศึกษา 4 คาบด้วยกัน นักเรียนลองมานับพร้อมกันสิคะว่า 4 คาบจริงหรือเปล่า นักเรียนลองหาคำว่า PE ในโจทย์สิคะ PE มีเท่าไหร่เอ่ยมีแค่ 2 เองใช่ไหมคะ ไม่ตรงกับโจทย์ โจทย์เขาถาม 4 หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ 4 ก็คือผิดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนเขียนตัว F เหมือนเดิม ท้ายข้อที่ 3 ได้เลยค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 4 John has got five history lesson เขาพูดว่า จอห์นเนี่ยเรียนวิชา history ก็คือวิชาประวัติศาสตร์ 5 คาบด้วยกัน เด็กๆมาดูตารางตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยค่ะ ช่วยกันนับนะคะว่า history เนี่ยมี 5 จริงหรือเปล่า เด็กๆมานับวันจันทร์ วันจันทร์มี 1 แล้วใช่ไหมลูก วันอังคารก็มี 1วันพุธก็มี 1 วันพฤหัสบดีก็มี 1 แต่วันศุกร์ไม่มี แสดงว่ามีแค่ 4 เองไม่ถึง 5 เพราะฉะนั้นข้อสุดท้ายนี่ก็ยังผิดอีกอยู่ดีใช่ไหมคะ ข้อสุดท้ายถ้าผิดปุ๊บให้นักเรียนเขียนตัว เก่งมากค่ะ เขียนตัว F ลงไปท้ายข้อที่ 4 ได้เลยค่ะ และนี่ก็คือเฉลยนะคะ ตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 4 เลย ให้นักเรียนเขียนลงในช่องสี่เหลี่ยมท้ายข้อได้เลยนะคะ หวังว่านักเรียนจะมีความสุขกับการเรียนในวันนี้นะคะ Take care of yourself and see you in the next video clip. รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเด็กๆ แล้วอย่าลืมกลับมาพบกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ Goodbye.